ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องของ อะไรคือกรรมเก่า และกรรมใหม่ ในหนังสือแก้กรรม จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ สิบแปด หน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ข้อที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงซึ่งกรรมทั้งหลาย ทั้งใหม่และเก่า กรรมนิโรธ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ความดับกรรมและปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ภิกขุทั้งหลาย กรรมเก่า ปุราณกรรม เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็น ปุราณกรรม กรรมเก่า เป็นอภิสังขตะ อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เป็นอภิสัญเจตยิตะ อันปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น เป็นเวทนียะ มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่า กรรมเก่า ภิกขุทั้งหลาย กรรมใหม่ นวกรรม เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลกระทำกรรม ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ในการบัดนี้อันใด อันนี้เรียกว่ากรรมใหม่ ภิกขุทั้งหลาย กรรมนิโรธ ความดับแห่งกรรม เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลถูกต้องวิมุตติ เพราะความดับแห่งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมอันใด อันนี้เรียกว่า กรรมนิโรธ ภิกขุทั้งหลาย กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า กัมมนิโรธคามินีปฏิปทานั้นคือ อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเอง คืออริยมรรคมีองค์แปดได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะความภาคเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบ สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่า กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกขุทั้งหลายด้วยประการดังนี้แล กรรมเก่าเราได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กรรมใหม่เราก็แสดงแล้ว กรรมนิโรธเราก็ได้แสดงแล้ว กรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเราก็ได้แสดงแล้ว ภิกขุทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้น เราได้ทำแล้วแก่พวกเธอ ภิกขุทั้งหลาย นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท อย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แลเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนของเรา แก่เธอทั้งหลาย